ว่าตอนแรกเนี่ยก็เครียดเหมือนกัน กลัวว่าจะกระทบถึงเรื่องงาน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็
ละครเราคราวหน้า
ดีขึ้นมากนะคะ สามารถพูดคุยได้ค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรสันนิษฐาน แล้วก็มีพูดเล่นกันหมอบอกว่าเอ้ยดูจากอาการเราน่าจะเป็นคนพูดมากนะเนี่ยมันถึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เป็นช่วงโปรโมทครับก็ต้องเร่งให้ดีที่สุดเร่งทำให้ดีที่สุด ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องผ่าตัดครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจผมนะครับผมก็ผมก็จะพยายามสู้ให้หายเร็วๆแล้วก็กลับไปทำงานตรงที่หน้าจอเพื่อให้ทุกคนได้ติดตามชม อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอผมก็อยากหายเร็วๆครับผม
ค่ะกำลังใจของเด่นคุณก็ยังดีอยู่นะคะ ส่วนนี้ค่ะก็เป็นคลิปตอนเช้าที่ส่งมาให้กับแฟนๆได้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานอาหารได้ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยบอกว่าห้ามเคี้ยวห้ามทานอะไรที่แข็งนะคะ ต้องทานข้าวต้มพวกโจ๊กเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะรับประทานได้ค่ะ ก็เฝ้าดูอาการแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อทุกๆหกชั่วโมงนะคะ เบื้องต้นไม่มีอาการแทรกซ้อนหายไวๆนะคะ เด่นคุณ
หายไวๆค่ะมา